การปฏิบัติธรรมมันต้องหาตัวเองนะหาตัวเองให้เจอนะและแก้ไขตัวเองให้ได้ก่อนเราไม่มีหน้าที่ไปแก้ไขให้คนอื่นหรอกเป้าหมายที่มาของแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะ เป้าหมายโฟกัสไม่เหมือนกันหรอก แต่เป้าหมายออกจากทุกข์เนี่ยคงจะหมายเดียวกันอยู่ แต่ถ้ามีความมุ่งมั่นนะเป้าหมายเดียวกันแน่นอน ทุกคนนี่คือมาต่างสถานที่ต่างหมู่เรายังไงก็ตามแต่ถ้าฝึกหัดขัดเกลานี่ธรรมะคือรสเดียวกันทั้งหมดเลยมันต้องหาตัวเองให้เจอก่อนไง จะปฏิบัติยังไงถ้าไม่เจอตัวเองอ่ะ แล้วมันจะเอายังไงต่อมันจะวางใจยังไงลงอ่ะแล้วจะเดินต่อยังไงถ้ามันหาตัวเองไม่เจอมันก็วางใจไม่ได้สิถ้าหาตัวเองเจอแล้วมันจะวางใจยังไงก็วางได้อ่ะ มันจะแก้ไขยังไงตัวเองก็แก้ได้แล้วนี่ แนวทางการปฏิบัติมันก็ไม่ยากหรอกคนเราทุกคนมีสติปัญญากันทุกคนนั่นแหละแต่จะเข้าใจทำหรือเปล่าไม่รู้ ทุกคนมีสติมีปัญญาวิชาของแต่ละท่านก็มีแล้วแหละ มันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มแค่นั้นเองอ่ะมันเพิ่มสติเพิ่มอินทรีย์นี่เพิ่มศรัทธาเพิ่มความเพียรเนี่ย เพิ่มสติเพิ่มสมาธิเพิ่มปัญญาเนี่ย มันต้องศึกษาไงเรียนรู้มันถึงจะเพิ่ม เพราะไอ้ตัวพาไม่ยึดอ่ะคืออินทรีย์ ถ้าจำมามันก็ยึดไง ทุกคำทุกความเห็นของความจำอ่ะคือจำมาเนี่ยมันยึดแล้วนะ ไม่ยึดไม่จำนะแต่สติปัญญาของคนแต่ละคนก็มีกันทุกคนนั่นแหละ ไม่มีวาสนาไม่อยากฟังเทศน์ฟังธรรมไม่อยากฝึกหัดขัดเกลาตัวเองหรอก ผู้ที่ใฝ่ธรรมก็คนมีวาสนาคนมีบารมีกันทุกคนแหละ แต่ต่างกันมากน้อยแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่ที่การเข้าใจแต่ละคนนะ